ทลายขีดจำกัดความเร็วของคุณ กับ e-sport แนวแข่งรถ ครั้งแรกจากกาลีนา เป็นเจ้าแห่งสนามแข่ง ชิงเงินรางวัลรวมมูลค่ากว่า ห้าแสน บาท แล้วเจอกันใน Speed Drifters Thailand Championship สองพันสิบเก้า เร็วๆนี้
ในที่สุดผมก็มาแล้วผมสำหรับการแข่งขันของเกม Speed Drifter ในรูปแบบของทัวร์นาเมนต์ครั้งแรกก็จะเป็นทัวร์นาเมนต์ Thailand Speed Drifter Championship ปี สองพันสิบเก้า ชิงเงินรางวัลรวมมูลค่ากว่า ห้าแสน บาท ก็จะเริ่มเปิดรับสมัครครับผมตั้งแต่วันที่ แปดถึงสิบสี่ มีนาคมนี้ผมใครที่สนใจจัดทีมมาแล้วเนี่ยก็อย่าลืมที่จะหาร่วมทีมแล้วก็จัดเข้าทีมในเรื่องของการแข่งขันกันได้นะ โดยการแข่งขันในคราวนี้ผมต้องขอบอกได้เลยว่าหลายคนเนี่ยค่อนข้างที่จะตั้งตารอมากเลยผมเพราะว่าเกมนี้เนี่ยทุกๆคนก็น่าจะรู้ว่ามันก็เป็นเกมในรูปแบบของ e-sport เพราะฉะนั้นผมก็อย่าลืมที่จะจัดทีมแล้วก็ลงแข่งขันกันด้วยเพื่อชิงเงินรางวัลในมูลค่าที่สูงมากๆสำหรับคนที่คิดว่าจะร่วมการแข่งขันนะผมแล้วก็กำลังอยากจะหาเพื่อนร่วมทีมด้วยผมแล้วก็สามารถเข้าไปที่เพจ Facebook Garena Speed Drifter Thailand Esport กันได้ผมก็ในเพจนี้เนี่ยทาง Garena ก็เป็นคนสร้างมาสดร้อนๆผมเพื่อตอบรับในการแข่งขันในรูปแบบของ e-sport โดยเฉพาะโดยเฉพาะการแข่งขัน e-sport ต่างๆเนี่ยเขาก็จะมาโปรโมทในเพจนี้ว่าตอนนี้เนี่ยจะมีทัวร์นาเมนต์อะไรบ้างมีอะไรที่ควรเตรียมตัวเงื่อนต้นในการใช้งานแล้วก็การจัดทีมแล้วก็มีข้อห้ามอะไรบ้างผมในการจัดทัวร์นาเมนต์ใครที่สนใจในเรื่องของรายละเอียดการแข่งขันเนี่ยก็สามารถที่จะเข้ามาดูได้ในเพจอันนี้นะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ข้างใต้ description นะผมสำหรับคนที่สนใจในการร่วมสมัครการแข่งขันในคราวนี้นะ สำหรับการจัดทีมในการแข่งขันครับผมหนึ่งทีมเนี่ยจะมีสมาชิกได้ไม่เกิน สามถึงสี่ คนผมโดยจะมีตัวจริงเนี่ยสามคนแล้วก็ตัวสำรองได้อีกหนึ่งคนในการลงการแข่งขัน สำหรับรูปแบบในการแข่งขันผมผมก็จะเอามาจากการอ้างอิงจากการแข่งขันครั้งก่อนหน้านี้ผมก็จะเป็นรูปแบบของ Solo Battle แล้วก็ Team Battle โดยในการแข่งขันผมก็จะมีการแบ่งเป็นแบบสองต่อสองบ้างแล้วก็สามต่อสามบ้างโดยการแข่งขันเนี่ยก็จะเป็นการเก็บคะแนนไปเรื่อยผมใครที่สามารถชนะได้มากกว่าคนนั้นเนี่ยก็จะได้รับคะแนนมากกว่าเพื่อเข้าสู่รอบลึกๆขั้นถัดไป สำหรับเงื่อนไขในการรับสมัครการแข่งขันผมก็ไม่จำกัดเพศ ไม่จำกัดอายุ ขอเพียงแค่เราเนี่ยมีใจรักในการแข่งขันของเกม Speed Drifter เนี่ยกับการหาทีมให้ครบประมาณ สาม คนถึง สี่ คนขึ้นไปเนี่ยก็สามารถที่จะจัดทีมแล้วก็ร่วมการแข่งขันได้เลย ในส่วนของตัวด่านผมคาดการณ์ว่าทางผู้จัดการแข่งขันเนี่ยจะเป็นคนกำหนดเอาให้ แต่ว่าในส่วนของตัวรถเนี่ยก็น่าจะขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนเนี่ยถนัดในการใช้งานรถคันไหนนะ โดยผลวิเคราะห์จากการที่ผมเนี่ยได้ดูการแข่งขัน replay มาหลายรอบแล้วก็หลายคันเนี่ยโดยส่วนมากที่จะเห็นรถที่เขานิยมกันเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของตัวเลเซอร์เป็นหลักเลยนะ เขาเนื่องจากว่ารถคันนี้เนี่ยในเรื่องของการใช้งานเนี่ยเทอร์โบแรงเข้าโค้งง่ายแถมค่า collision ของตัวรถเนี่ยค่อนข้างสูงก็เลยเป็นรถอีกหนึ่งคันเนี่ยที่ในการแข่งขันเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นที่นิยมมาก แต่เอาจริงๆในเรื่องของการแข่งขันเนี่ยก็อยู่ที่เราเลยนะว่าเราเนี่ยถนัดในการใช้งานรถคันไหนแล้วก็ควรที่จะฝึกใช้งานรถคันนั้นคล่องๆในการแข่งขันเพราะแต่ละคนเนี่ยก็มีความชอบไม่เหมือนกันนั่นเองนะ เอาล่ะครับผมเราลองมาวิเคราะห์การแข่งขันในแต่ละโหมดกันก่อนผมเริ่มต้นด้วยโหมดแรกของการเล่นในโหมดของทีมไอเทมในโหมดการแข่งขันแบบสามต่อสาม อันนี้ก็จะเป็นคลิปแรกผมของการแข่งขันระหว่างทีม Devil Show กับทางด้านของ No Control ก็มาดูดีกว่าว่าสังเกตว่าคนที่เปิดตัวมาได้ก่อนเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะได้เปรียบในเรื่องของการเก็บไอเทมนะแต่ว่าถึงแม้ว่าจะเปิดตัวได้ดีก็ตามยังไงใช่ไหมแต่โหสังเกตว่ามันจะเดือดมากเนี่ย คือแต่ละคนเนี่ยเขาจะทำการกดไอเทมแล้วก็บล็อกทางกันรัวๆเนี่ยสังเกตได้ว่าโอ้โหทางด้านของทีม No Control เนี่ยค่อนข้างวิ่งนำหน้าได้แรงมากด้วย skill ของการระเบิดของตัวรถ ทำให้บล็อกในส่วนของตัว Devil Show เนี่ยไม่สามารถเคลื่อนที่ตามไปได้เพราะฉะนั้นเนี่ยในการแข่งขันในโหมดทีมไอเทมอันนี้เนี่ย ใครที่จับจังหวะในเรื่องของการใช้ไอเทมได้ดีกว่ากดไอเทมในการใช้งานในตรงสถานการณ์ได้ดีกว่าคนนั้นเนี่ยก็จะค่อนข้างได้เปรียบ อย่างสถานการณ์เมื่อกี้ผมกดไอเทมระเบิดในวงแคบๆที่ทุกคนเนี่ยมันต้องเดินมาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นการบล็อกผู้เล่นทุกคนได้นั่นเองเนาะ ในสถานการณ์ของทางตรงเนี่ยการลองที่เราจะขึ้น warp gate ต่างๆเนี่ยถ้าเกิดว่าเรากดไอเทมที่ทำให้ศัตรูเนี่ย slow ได้อย่างยิงแม่เหล็กหรือว่ายิงเอเลี่ยนใส่เนี่ยศัตรูก็ไม่สามารถที่จะขึ้นเนินได้ก็จะทำให้เราเนี่ยได้เปรียบในการเดินตามทันได้ผม สังเกตว่าไอเทมแต่ละคนเนี่ยก็สำคัญมากๆเลยนะในการจัดจังหวะผมเพราะว่าบางครั้งเนี่ยไอเทมบางอย่างเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นต้องใช้แล้วก็สามารถที่จะโยนไอเทมอันนั้นเนี่ยไปให้เพื่อนที่อยู่ข้างหน้าหรือว่าอยู่ข้างหลังเนี่ยที่มีประโยชน์กว่าในการใช้งานก็จะค่อนข้างได้เปรียบ ถ้าเกิดว่าใครที่มีทีมดีอยู่แล้ว แล้วก็มีไมค์ในการพูดคุยกันดีอยู่แล้ว synergy ในทีมเนี่ยดีอยู่แล้วผมในเรื่องของการแข่งขันแบบนี้เนี่ยบอกได้เลยว่ายังไงเนี่ยก็ค่อนข้างได้เปรียบมากๆที่เหลือเนี่ยก็อยู่ที่ดวงของแต่ละคนแล้วผมว่าจะ drop ไอเทมเนี่ยได้ดีมากขนาดไหน โดยเทคนิคในการเก็บไอเทมผม ตำแหน่งในการเล่นเนี่ยก็จะมีส่งผลต่อการ drop ของตัวไอเทมเหมือนกันนะผมอย่างเช่นบางครั้งเนี่ยเราอยู่ในตำแหน่งหน้ามากๆเนี่ยไอเทมก็จะเป็นป้องกันซะส่วนใหญ่อยู่หลังมากๆเนี่ยก็จะเป็นไอเทมโจมตีซะส่วนใหญ่ก็ขึ้นอยู่กับว่าดวงของแต่ละคนในการ drop ไอเทมด้วยนะ มาดูการแข่งขันอีกรูปแบบหนึ่งครับผมก็จะเป็นทางด้านของทีม Racing ก็จะมีแบบสองต่อสอง แล้วก็สามต่อสาม เหมือนกัน โดยในโหมดนี้เนี่ยก็จะเน้นที่การ drift เป็นหลัก ในการออกตัวของโหมดนี้ผมถ้าเกิดว่าใครกดในส่วนของตัว double drift ได้เนี่ยก็จะค่อนข้างได้เปรียบนะ เพราะว่าจะทำให้ทางด้านของตัวรถเนี่ยพุ่งทะยานได้รวดเร็ว แล้วก็แรงกว่าคันอื่นๆ ในการแข่งขันอันนี้ผมถ้าเกิดว่าเราแข่งในโหมดสองต่อสองเนี่ยมันก็จะมีหน้าที่อยู่สองอย่างนะ หน้าที่แรกเลยผมก็คือคนเล่นที่วิ่งนำหน้าเนี่ยก็วิ่งไปเรื่อยผมไม่ให้คนอื่นเนี่ยตามทัน และคนที่อยู่ในตำแหน่งที่สองของผมหรือก็คืออีกคนนึงเนี่ยก็จะทำหน้าที่ในการบล็อกคู่แข่งไม่ให้สามารถวิ่งแซงคนข้างหน้าได้ อาจจะดูพูดยากครับผมแต่ว่าในการใช้งานจริงแล้วเนี่ยมันก็อยู่ที่การฝึกฝนของแต่ละคนว่าจะฝึกในการใช้งานรถรูปแบบไหน แล้วก็อยู่ที่สนามมันด้วยว่าสนามแต่ละแบบเนี่ยมันเป็นยังไงนั่นเองเนี่ยจะสังเกตได้ว่าการแข่งขันเนี่ยเขาจะชนกันดุเดือดมาก ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยสามารถชนคนอื่นได้นะให้คนอื่นเสียหลักปุ๊บเนี่ยรถของเราเนี่ยหรือว่ารถของเพื่อนเราเนี่ยก็จะมีเปอร์เซ็นต์สูงมากที่จะสามารถวิ่งขึ้นไปอันดับหนึ่งได้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องใช้ในเรื่องส่วนของตัวทีมเวิร์กแล้วก็ประสบการณ์ในการ drift มากๆเลยผมเพราะว่าในการแข่งขันเนี่ยถ้าเกิดว่าสังเกตดีๆแต่ละคนในการ drift เนี่ยเขาจะหันหน้าแทบจะชิดขอบกันหมดเลยนะ เพื่อให้เราเนี่ยสามารถประหยัดในช่วงเวลาของการ drift ได้เองเพราะว่าใครๆเนี่ยที่สามารถประหยัดในช่วงการ drift หัวโค้งแต่ละอย่างได้เนี่ยก็จะทำให้เวลาในการแข่งขันเนี่ยสั้นลงก็จะส่งผลต่ออันดับที่ดีขึ้นด้วยนั่นเองนะ ก็เหมือนเดิมผมสิ่งที่ต้องระวังก็คืออย่าพลาดบ่อยผมถ้าเกิดว่าเราพลาดบ่อยเนี่ยถ้ากับว่าคนที่อยู่ข้างหลังเนี่ยก็จะตามมาได้ก็ต้องฝึกนิดนึงครับผมสำหรับคนที่อยากจะได้อันดับที่หนึ่งนะเพราะว่าในการแข่งขันผมขอเพียงแค่คนในทีมของเราผมวิ่งเข้าเป็นคนแรกเนี่ยก็จะทำให้ทั้งทีมเนี่ยสามารถชนะได้เลย
การแข่งขันครับตอนนี้สำหรับทางเจนดรีม
และเพื่อให้เห็นภาพของบรรยากาศการแข่งขันคร่าวๆผมก็ไปดูแข่งทัวร์นาเมนต์ตาสุดท้ายของการแข่งขันก่อนหน้านี้กันเลย
นะฮะไปฮะด่านมีรอบเดียวครับม้วนเดียวแบบจบกระโดดเข้าไปเสร็จปุ๊บครับสตาร์ท perfect ฮะหน้าจอเป็นชาเดสครับตอนนี้ฮะโอ้นะครับและตัดมาที่รุเลตครับนำมาเหมือนเช่นเคยครับแต่ว่ายังเกาะติดกันอยู่ครับสำหรับทั้งสี่คันครับปาดเข้าซ้ายครับกดมา ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ครับแซงไวๆครับตอนนี้ไปไวๆไปยาวๆครับกระโดดข้ามมาไป boost landing boost ครับลงมาขวาปุ๊บครับ
ครับ
overdrift กด ซี ดับเบิลยู มาทันทีครับ
โอ้โห แล้วจะแซงได้ไหม
โอ้และดูครับน่าจะเป็นครับเดวิลอาร์เดวายไอหรือเปล่าครับตามครับรุเลตมาฮะ
โอ้โห ดีวายไอมาอีกแล้ว คู่เดิมครับ
แบบติดๆฮะโอ้โหแล้วตอนนี้ครับรุเลตยังคงนำอยู่นะครับแต่ว่าดีวายไอก็ยังตามมาครับและดูครับรุเลตครับตัดมาหน้าจอของเขาเข้าโค้งขวาครับด้านหน้าครับเป็นโค้งครับที่สลับครับเหมือนจะเป็นฟันปลานะฮะแต่ว่าเป็นโค้งปึ๊บปึ๊บโอ้โหดู
โอ้ยจะยังไงโอ้โห advance drift ครับ
ฮะ
advance drift
บอกเลยว่านะครับหัวแทบจะติดโค้งอยู่แล้วนะฮะเมื่อกี้ครับในการ
โอ้โห
drift ครับกดเบรกครับและ drift มาทำให้โค้งมันสั้นที่สุดและใช้ระยะเวลาในการเข้าโค้งน้อยที่สุดครับรุเลต
ครับ
อืมแต่ว่ายังตามอยู่ดีวายไอครับจี้มาติดๆเลยนะฮะตอนนี้ถ้าเกิดว่าดูหน้าจอของที่สามครับและมาถึงครับการกระโดดตัดติดครับจำครั้งนี้ใครจะทำได้ดีกว่ารุเลตกระโดดมาเปี้ยงปั๊บ
โอ้โห โอ้โหแล้วมาเหมือนกันนะ โอ้โห
ลงมา drift อ้าวแล้วติดนิดนึงครับและด้านหลังยังไม่มีใครจี้เข้ามาครับรุเลตยังคงนำดีวายไอครับยังมีระยะเวลาที่พอจะเข้ามาสู่ครับที่หนึ่งได้อยู่นะ
แล้วเบรก ดีวายไอแซง
ครับ
หรือเปล่าครับผม
ยังยังไม่ได้แซงครับรุเลตยังคงนำอยู่แต่ว่าตอนนี้จี้มาด้านซ้ายมือครับดีวายซ้ายครับรุเลตหันไปมองหนึ่งหนึ่งชะโงกโอ้แต่ว่าชะโงกนี้ครับทำให้ทางฝั่งรุเลตยังคงนำได้อยู่ครับโอ้แล้วเข้าไปติดโค้งแบบนี้แซงลำบากครับเข้าเส้นชัยอ้าวแล้วติดนิดนึงโอ้เกือบฮะ
โอ้โหกำลังมา โอ้ยแต่โอ้ยฟานดิฟมา แล้วโซ ได้หรือเปล่าไอ้จังหวะโอ้โห โอ
โอ้เมื่อกี้มีติดนิดนึงครับตัวยอมบอกแล้วอย่าไปชะโงกใส่เขาครับรุเลต
้ โอ้โหแล้วแม่รุนเลตครับโดนเบียดมาเลยดีวายไอซ์ครับคู่นี้กัดไม่ปล่อยครับและผู้ชนะครับ
อืม โอ้ ชิง
เป็น
ชนะเลิศนะครับสำหรับ community tournament ครับแฟสโกดนะฮะไม่ได้ไปถึง solo racing ฮะ
โอ้โหคือ
และสิ่งสุดท้ายผมที่ผมอยากจะแนะนำทุกๆคน ถ้าเกิดว่าอยากจะเข้าร่วมในการแข่งขันนี้ผมก็ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้เนี่ยเราควรที่จะฝึกในส่วนของตัว Advanced Drift ให้ได้ผม เพราะเนื่องจากว่า Advanced Drift เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากในการเข้าโค้งแต่ละโค้งผมแล้วก็อย่างที่รู้กันว่าสนามแต่ละแบบเนี่ยมันก็จะมีเทคนิคในการเข้าโค้งเทคนิคในการกดจังหวะต่างๆ ที่ไม่เหมือนกัน ใครที่ฝึกสนามใช้งานบ่อยๆ หรือว่าเล่นบ่อยๆจนชินเนี่ยเราก็จะจำเทคนิคในการเล่นของแต่ละสนามได้ก็จะเพิ่มโอกาสในการให้เราเนี่ยชนะมากขึ้น เพราะในการแข่งขันนะผมเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทางตัวเกมเนี่ยเขาจะบังคับอะไรให้เราเนี่ยเลือกสนามแข่งแบบไหน แล้วก็ในเรื่องของการแข่งขันเราก็ไม่รู้กันว่าคู่แข่งเนี่ยเขาจะเล่นรูปแบบของการแข่งขันของตัวรถเนี่ยเป็นแบบไหน ก็อย่าลืมที่จะฝึกให้หลากหลาย เพราะว่าใครที่ฝึกจนเชี่ยวชาญแล้วเนี่ยยังไงเนี่ยก็สามารถที่จะชิงแชมป์ได้แน่นอน เหมือนเดิมครับผมใครชอบคลิปดีๆแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ผมก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันได้นะครับผมทางช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจด้วยนะครับผม เจอกันนะผมคลิปหน้า สวัสดีครับ